อืม แม่ขอมาตอบเอ่อคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง อ่าเขาประประเด็นอีหากทางนี่แหละนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามา อ่าทุกคนไปดูได้เลย ในคลิปที่แม่พูดเรื่องอาสัญญา สัญญาอ่าผิดสัญญาว่าจ้างอะไรนั่นน่ะ คลิปวันนี้นะ อืม มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาพูดว่า พลพไม่มีปัญญาดำเนินคดีอีหากทาง เพราะพลพไม่มีสัญญาอยู่จริง เออเขาบอกว่าพลพหลอก FC ไปวันๆ ไม่มีปัญญาดำเนินคดีอีหากทาง อ่า นะคะ แม่ก็เลยอยากจะมาฝากถึงพลพอ่าเขาบอกว่าพลพไม่มีปัญญาดำเนินคดีอีหากทางเด้อจ้าเออเพราะว่าสัญญาระหว่างศิลปินกับเจ้าของวงไม่มีอยู่จริง เขาว่าจังซี่เด้อแม่พรเอ้ยอืมนะคะ ส่วนอีหากทางเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นมาไลฟ์นะคะ มันไลฟ์ในลักษณะว่าอ่าอย่าใส่ร้ายหลาย อืมหลาก็เป็นคนที่ลำบากลำบน หาเงินเลี้ยงครอบครัว จบแค่มห้าเอ้ย จบแค่ปห้ามีรักแฟนเพลง คือใส่ร้ายคักแท้สิเว้าถึงก็บ่เป็นหยังแต่อย่าใส่ร้ายกันเด้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หล้าสร้างบ้านหลังใหญ่ และก็บ่รู้ดอกว่าสิบสองคูณสิบสองเป็นจั่งใด ซึ่งแม่แพแพแพรแพรเพิ่นวิไลแพทย์ <laughs> โอ้ยกูจะตั้งชื่อแม่มามันว่ายังไงวะอ่าคุณแม่ อ่า คุณแม่วุฒิวิทย์นี่เออเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิบสองคูณสิบสองคือหยังหากทางก็เลยแบบว่า เลยสร้างบ้านหลังใหญ่ ตอนนี้ฮากถังก็บ่มีเงิน เพราะว่าเงินก็ไปใช้จ่ายตรงนี้ตรงนั้นแล้ว ฮากถังบ่มีปัญญาไปจ้างขึ้นลงวงไผดอก สิเอาเงินมาแต่ไสพานะ <laughs> อุ๊ยตายแล้ว อ้อย ไม่รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ ฮากถังพูดเองนะ ไม่มีใครใส่ร้ายหนูนะจ๊ะฮากถังจ๋า หนูเป็นคนพูดเองนะ หนูเป็นคนแสดงเอง เจ็บเอง คำว่าร่ำรวย ฮากถังยังบ่รู้เลยว่ารวยจังใด อุ๊ยตายแล้วมึงใส่ทองอะ เส้นซ้ำนี่ แล้วมึงก็ทำคลิปไปซื้อทองห้าบาทสิบบาท อ่า แล้วมึงก็มาบอกว่า อืม แม่วิปริตหรือแม่ อ่า จิตลิศหรือแม่ อ่า อันนี้ละ แม่วุฒิวิทย์ของมึงน่ะ ฮะ แม่วุฒิวิทย์ของมึงน่ะ โอนมาจาก ยู เอส เอ ห้าแสน แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งก็โอนมาห้าหมื่น แล้วก็อะไรอีกอ่ะ โอนมาอีกห้าพันเหรียญ โอ้ อันนี้ไม่มีใครใส่ร้ายนะจ๊ะ คือฮากถังเป็นคนมาบอกเองว่าฮากถังมีเงิน เอฟ ซี โอนมาจากต่างประเทศอ่ะ อ่า จังได๋มากล้าว่าคนอื่นใส่ร้าย ฮากถังบ่มีเงินไปจ้างขึ้นเวทีไปดอกจ้าเพิ่นว่า เอ้า บ่ได้จ้าง ใส่คือว่าเอาเงินของเบิร์ดจิลิตอีกอ่ะ อืม นั่นเขาเอิ้นว่าจ้างเหมือนกันนะ ถ้ามึงไม่มีเงินไปจ้างเบิร์ดจิลิตอ่ะ เขาจะมึงขึ้นเวทีมึงไหม เอ้ย เขาจะมึงขึ้นเวทีเขาไหม แล้วก็ อ่า แม่คนนู้นคนนี้โอนเงินมาหนึ่งหมื่นบาท ให้คุณย่าเบิร์ดจิลิต นั่นละเขาเอิ้นว่าจ้าง You understand? อืม นะจ๊ะ เขาเอิ้นว่าจ้างจ้ะ อืม และอย่าพากันใส่ร้ายหลาย ก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ เอ่อ จบปห้า อืม แต่ในใบสมัครงานมึงอะจบ เอ่อ มหาลัยนะ อืม ใบสมัครงานมึงน่ะ ที่มึงยื่นน่ะ <laughs> ที่มึงยื่นกับพลพน่ะ หรือมึงยื่นที่มึงมายื่นกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ราชการเวลามึงข้ามฝั่งมานะก็จบมหาลัยไม่ใช่เหรอจ๊ะ คนที่เขาพูดถึงมึงน่ะ เขาก็เอาจากมึงนั่นแหละมาพูด ถ้ามึงไม่พูดใครจะไปรู้อะจ๊ะ หากทางเอ้ย อย่าโทษคนอื่น หากทางต้องโทษเจ้าของ ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกจากปากหากทางทั้งนั้นเลย อย่ามาพูดว่าหากทางไม่มีตังนะ เพราะหากทางเป็นคนบอก โอ้ยนี่ทุกคนนะ ข่าวดีนะ อ่า คุณแม่หวุดหวิดโอนเงินมาจากต่างประเทศนะ คุณแม่หวุดหวิดนะ ให้มาห้าห้าแสนอ่าห้าแสนบาท อืม เดี๋ยวก็ โอ้ย เนี่ย ขึ้นเวทีขึ้นนี่ก็ เออ เอฟ ซี จากอีกคนหนึ่งไอฮัก อืม พ่อฮักแม่ฮัก อืม หลายคน เออ กลุ่มพลังเพียรเอียงของมึงน่ะ อืม นะ อ่า โอนมาทำอะไรให้ กดดูๆแล้วก็มันก็ได้เยอะอยู่นะ อืม คือทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ เขาดูจากพฤติกรรมน่ะ <laughs> ดูจากมึงทั้งนั้นแหละ อืม ที่เขามาพูดวิพากษ์วิจารณ์น่ะ คือปากมึงอ่ะ แสดงให้เขาเห็น มึงโอ้อวดว่ามึงมีเงินโอ้อวดมึงใส่ทองเต็มตัวน่ะ ใครไปใส่ร้ายมึงจ๊ะมึงมีไผใส่ร้ายไผค่ะ เขาดูจากคลิปดูจากพฤติกรรม ที่มึงมาบอกว่ามึงมีเงินโอนเข้าเยอะแยะน่ะ อืม เอาเงินมานับเป็นฟ่อนๆเลย เขาใส่ร้ายอะไรจ๊ะ หนูฮากทางจ๋า อืมบ่มีไผใส่ร้ายไผดอกจ้า เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ตามที่เขาเห็นในคลิปต่างๆ อืม ก็เห็นว่าครูสิเปิดคลิปเปิดหยังก็คือมิดเนาะจ้ะ อันนี้รออยู่เด้อ รอเบิ่งคลิปอยู่ อันหกคลิปนะ เมื่อไหร่จะเปิดจ๊ะ อืม หากทางก็ทำเพื่อครอบครัว เป็นหยังจะต้องใส่ร้ายป้ายสี อยู่จังสี่ไหม อืม โอ้ย ฟันกูแห้งหมดแล้วดูแล้วท่าทาง อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครใส่ร้าย นักถังนะ อีหลี เออ พูดความจริง หรือมึงจะพูดโกหก มันก็ถูกบันทึกในคลิปของมึงนั่นแหละ อืม วันๆไม่ทำอะไรหรอก โอ้อวด คนนั้นโอนมาเท่านี้ คนนี้โอนมาเท่านั้น เออ นี่สร้างบ้าน อืม เท่านั้น เท่านี้ เท่าโน้น อืม เดี๋ยวก็ไป รับเชิญตรงนั้น ตรงนี้ ตรงโน้น อืม แล้ว เขาใส่ร้ายตรงไหนอีก ไหนมึงอธิบายมาสิ อืม ส่วนจะฟอกไม่ฟอกอะไรนะกูก็ไม่รู้กับมึงหรอกนะ อืม เขาก็ดูจากการที่มึงถือเงินนั่นล่ะ มึงเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ วันนี้มึงบอกไม่มี วันนั้นมึงโอ้โห เดี๋ยวกูนุชโอนมาหลายแสน ดูดูแล้วก็เยอะอยู่นะกูว่านะ อีหลี อ่า อย่าโทษใครเลย ทีหลังอ่ะ เวลาได้เงินก็ไม่ต้องมาเล่าให้ใครฟัง จังบ่มีไผเว้าถึง หรือ บ่ต้องไล่ก็ได้ค่ะ อืม เป็นคนสาธารณะ นะ แต่ปากกล้าขาแข็ง หรือปากกล้าขาสั่น มาขู่คนไทยเย้ยวเย้ยวเย้ยว อืม อ้างว่ามีแนวร่วม พอคนนั้นแม่ก็นี่ โอ้ยนี่เป็นลูกพญานาค เป็นลูกแม่เบอร์จิลิต มีความอบอุ่น มีความปลอดภัย อืม เวลามาอยู่กับแม่เบอร์จิลิต โอ้ยปลอดภัย มีความสุขอบอุ่น โอ้ยใจแล้ววันก่อนมึงก็ไปอยู่กับย่าพับเพียบ มึงก็รู้สึกปลอดภัยแบบนี้ พอมึงออกจากเขา มึงก็หาว่าเขาทำของใส่มึง อ่า มึง มึงไม่เคยจริงใจกับใครอ่ะ โอ้ย กูเหงือกแข็งไปแล้ว โอเค ลูกๆทุกคนแค่นี้ละ ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะจ๊ะ <laughs>